จะมาพูดในเรื่องของ การแก้ระบบสมการโดยวิธีการกำจัดตัวแปรนะครับ ตัวอย่างที่ 1 จงแก้ระบบสมการ นะครับ 3x ลบ 4y เท่ากับ 0 และ 3x บวก 4y เท่ากับ ลบ 24 นะครับ เป็นสมการที่ 1 กับสมการที่ 2การกำจัดตัวแปร คืออะไรลูก รู้ไหม นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันมีตัวแปรอยู่ 2 ตัว ก็คือตัวแปร x กับตัวแปร y ใช่ไหมครับ เราจะกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งออกไป เพื่อให้เหลือแค่หนึ่งตัวแปรนะครับ จะได้คิดหาคำตอบในตัวแปรนั้นออกมาให้ได้นะครับ วิธีการกำจัดนะครับ สมมุติว่าครูจะกำจัดตัวแปร y นักเรียนดูที่สัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร y ครับ นี่ อันนี้คือ 4 อันนี้ก็คือ 4 ถ้าสัมประสิทธิ์มันเท่ากันเนี่ยโอเค เราก็น่าจะเลือกตัวแปร y ได้ แต่ถามว่า เครื่องหมายตรงนี้มันต่างกันเป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ แล้วครูถามว่ามันกำจัดตัวแปร x ได้ไหม ก็ได้ใช่ไหมครับ ขอให้สัมประสิทธิ์เลขข้างหน้าเนี่ยลูก มันมีค่าเท่ากัน แต่ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ยเราก็สามารถทำให้มันเท่ากันได้ นะครับ แต่ตรงเครื่องหมายตรงนี้เราก็ ไม่ต้องไปฟิกมันว่ามันต้องเหมือนกันเลยนะครับ ถ้ามันต่างกันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองทำกันครูจะทำให้ดู2แบบเลยนะครับ แบบแรกครูกำจัดที่ตัวแปร y นะครับ ตัวแปร y เนี่ย นักเรียนจะเห็นได้ว่า เลขสัมประสิทธิ์ของมันคือ 4 เหมือนกัน แต่สมการที่ 1 เป็นลบ สมการที่ 2 เป็นบวกใช่ไหมครับ ครูก็จะเอา สมการที่ 1 มาบวกกับสมการที่2นะครับ ถ้าเครื่องหมายตรงนี้มันต่างกัน นะครับ ครูจะเอามาบวกกันนะครับ อันนี้คือจะได้ นะครับ มันคือเครื่องหมายจะได้ เวลานักเรียนบวกนะครับ นักเรียนก็เอาฝั่ง ซ้ายของสมการที่ 1 มาบวกกับฝั่งซ้ายของสมการที่2เท่ากับครับ นักเรียนก็เอาฝั่งขวาครับของสมการที่ 1 บวกกับฝั่ง ขวาของสมการที่2บรรทัดนี้ เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมเข้าใจไหมลูก ตอบสักคนหนึ่งเร็ว
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ต่อนักเรียนก็บวกทีละฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้มันมีวงเล็บ เดี๋ยวเราถอดวงเล็บออกนะครับ เวลาถอดวงเล็บออกนะครับ ดูตรงนี้ เครื่องหมายบวก นะครับ สามารถ ถอดออกได้เลย ปึ๊บ0บวกลบ24ก็ได้ลบ24นะครับ อ่ะบรรทัดนี้นะครับ ผ่านเนาะ ทีนี้ นักเรียนดูตรงนี้ครับลบ 4y กับบวก 4y ลบ 4y กับบวก 4y นะครับ เป็นเครื่องหมายที่ตรงข้ามกันใช่ไหมครับ สองตัวนี้บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ลูก ได้0ไหม ได้0นะครับสองตัวนี้บวกกันแล้วได้0เห็นไหม เมื่อกี้นี้ครูบอกว่าจะกำจัดตัวแปร y ออกไป ตอนนี้เราก็กำจัดตัวแปร y ออกไปแล้วเพราะว่ามันบวกกันแล้วได้0เหลือแค่ตัวแปรเดียวคือตัวแปร x นะครับ โอเคไหมดังนั้นนักเรียนพอเข้าใจยังว่าทำไมครูถึงเอามาบวกกัน นี่ไง พอเราเอามาบวกกันแล้วทำให้สองพจน์นี้มีเครื่องหมายที่ต่างกัน พอมีเครื่องหมายที่ต่างกันก็สามารถกำจัดตัวแปรออก y ออกไปได้นะครับ เหลือแค่ตัวแปร x 3x เหลือ 3x กับบวก 3x ก็จะได้ 6x ใช่ไหมครับ เท่ากับลบ24จากนั้นต้องการให้เหลือแค่ตัวแปร x ตัวแปรเดียว แต่ x เนี่ยมันคูณอยู่กับ6เราต้องกำจัด6ออก เราต้องกำจัด6ออกโดยการที่เอา6นั่นแหละมาหารทั้งสองข้างของสมการ นะครับ พอหารแล้วตรงนี้สามารถตัดถอนได้เหลือแค่ตัวแปรเดียวคือตัวแปร x ลบ24หารด้วย6ได้ลบเท่าไหร่ลูกลบเท่าไหร่ครับ ลบ6 1 6 6 6อะไร ได้เท่าไหร่
สี่ค่ะ
ได้4ครับได้ลบ4ดังนั้นเราก็ได้ตัวแปร x ได้ค่าออกมาแล้วคือลบ4ต่อไปเราก็ต้องหาตัวแปร y ใช่ไหมครับ เราก็จะเอาตัวแปร x นี่แหละไปแทนค่าในสมการ1หรือ2ก็ได้เพื่อหาค่าตัวแปร y ออกมานะครับ ครูก็จะแทนค่า x เท่ากับลบ4ลงใน สมการ เอา1หรือ2ดี นักเรียนคิดว่าตัวไหนที่เลขมันน้อยๆน่าจะโอเคกว่า1มีคนพูดมา1นะครับ
หนึ่ง
3x ลบ 4y เท่ากับ0ตรงไหนมี x ให้แทนด้วยลบ4ครับ ดังนั้น3คูณ x ก็คือ3คูณกับลบ4ลบ 4y เท่ากับ0ตรงนี้ทันนะ3คูณลบ4ได้ลบ12ต้องการหาตัวแปรค่าของ y ดังนั้นนักเรียนเอาไปทีละตัวครับเอา12ย้ายไปฝั่งนี้ครับเป็นบวก เป็น0บวก12ก็ได้12นะครับ ทีนี้เราต้องการให้ลบ4เนี่ยมันไม่อยู่หายไปทำไง ก็ต้องหารด้วยลบ4ทั้งสองข้างใช่ไหมครับ เพื่อให้ตรงนี้มันตัดทอนกันแล้วเหลือแค่ y นะครับเท่ากับ12หารด้วยลบ4ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบเท่าไหร่ลูก ยังอยู่ไหมลูก <laughs> ได้ลบ3ดังนั้นเราได้แล้วคำตอบของระบบสมการนี้คือ เขียน x ก่อนลบ4 y คือลบ3นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ โอเคพอที่จะเข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจเนาะไม่ยากอ่ะทีนี้มีใครสงสัยไหม ถ้าเรากำจัดตัวแปร x ป่ะ ครูอยากกำจัดตัวแปร x อ่ะไม่อยากกำจัดตัวแปร y เดี๋ยวเราลองมาทำอีก หนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเราต้องการอยากกำจัดตัวแปร x ซึ่งครูบอกว่าสัมประสิทธิ์ตรงนี้มันจะต้องเท่ากันตัวแปร x มันก็เท่ากันนะครับซึ่งข้างบนเป็นบวกข้างล่างก็เป็นบวกเหมือนกันด้วย นะครับ ถ้าเราอยากจะกำจัดตัวแปร x นะครับ วิธีการคือครูจะเอา สมการที่1เมื่อกี้นี้เราเอามาบวกใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ย นักเรียนดูที่สัมประสิทธิ์มันคือเป็นบวก3ทั้งคู่นะครับเหมือนกัน เราจะเอา2สมการนี้มาลบกันครับ เอาสมการที่1ลบสมการที่2หรือว่า2ลบ1ก็ได้นะครับไม่ได้ผิด นะครับจะได้ นักเรียนก็เอา 3x ลบ 4y ก็คือของสมการที่1ฝั่งซ้าย ก็เอามาลบกับฝั่งซ้ายของสมการที่2เท่ากับ ฝั่งขวาของสมการที่1ลบออกกับฝั่งขวาของสมการที่2อ่ะ ตรงนี้ได้ไหมเอ่ย ได้ไหม ทันไหมครับ ทันไหม ถ้าเครื่องหมาย นี่เครื่องหมายต่างกันเอามาบวกถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเอามาลบ นะครับตัวเลขต้องเท่ากันอยู่แล้วนะครับ อ่ะต่อนะครับ ต้องการเอา วงเล็บออกนะ แต่นักเรียนเผอิญว่าตรงนี้มีเครื่องหมายลบอยู่ ใช่ไหมครับเครื่องหมายลบอยู่ เหมือนเราต้องกระจายเข้าไปด้วยนะครับ กระจายเข้าไปด้วยอย่าลืมนะตรงนี้สำคัญนะครับก็จะกลายเป็นลบ 3x แล้วก็ลบ 4y เท่ากับ ลบเจอลบเป็นบวก24อ่ะบรรทัดนี้ทันไหมครับ ทันไหมครับ ทันไหมลูก
ทำครับ
ทันเนาะทัน ทีนี้นักเรียนจะสังเกตได้ว่าตัวแปร x ของเราเป็นไงลูก อันนี้เป็นบวก 3x อันนี้เป็นลบ 3x เห็นไหม เป็นเครื่องหมายที่ตรงข้ามกัน ซึ่ง2ตัวนี้ต้องบวกกันแล้วได้0พอดี เหมือนเรากำจัดมันออกไปแล้วนะครับ มันบวกกันแล้วได้0 0บวกจำนวนไหนก็ได้จำนวนนั้นใช่ไหมครับ ต่อไปเราก็จะเหลือแค่ลบ 4y ใช่ไหมครับ นี่ลบ 4y กับลบ 4y เอามาบวกกันได้เท่าไหร่ครับ ลบ 4y บวกลบ 4y ได้ นักเรียนลอยไปแล้ว ยังอยู่ไหมลูก โตนอยู่เปล่า
อยู่ครับ
อยู่เนาะ ได้เท่าไหร่ ลบอะไร
แปด
ลบ 8y เท่ากับ 24 ต่อไปทำไงต่อ ต้องการหาแค่ค่า y ครับ ก็หารด้วยลบ
แปด
8 ทั้งสองข้าง
แปด
ก็จะเหลืออะไรเอ่ย เหลือ y เท่ากับลบ8 3 24 นะครับ ต่อไปเราก็นำค่า y ไปแทนเหมือนเดิม แทนค่า y เท่ากับลบ3ลงในสมการที่เอา1แล้วกันเนาะ1ง่ายดีนะครับ ก็เป็น 3x เราต้องการแทนค่า y เพื่อหาค่า x นะครับ ตรงไหนมี y ให้แทนด้วยลบ3ต่อไปก็จะได้ 3x ลบ4คูณกับลบ3ได้บวก12เท่ากับ0นะครับย้าย12ไปฝั่งนู้นก็กลายเป็น10เป็นลบ12เนาะ0ลบ12ก็ได้ลบ12นะครับ ต้องการให้ อะไรลูกให้เหลือแค่ค่า x ค่าเดียวก็หารด้วยลบ3หารด้วย3ครับ ทั้งสองข้างครับ ก็จะได้ x เท่ากับลบ4x เท่ากับลบ4 y เท่ากับลบ3เท่ากันไหมครับ เท่ากันไหม เท่ากับวิธีแบบที่แล้วนะครับ มีค่าเท่ากัน ดังนั้นการที่นักเรียนจะกำจัดค่า x กับค่า y กำจัดแบบไหนก็ได้นะครับ